ราศีสิงห์ของท่านที่เกิดในวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดวงกันหน่อยว่า ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้ ดวงการงาน การเงินความรักโชคลาภสุขภาพของท่านจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เหมือนเช่นเคยนะครับ แอดมินขอให้ชาวราศีสิงห์สำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก 30 วินาทีนะครับ เราก็มาเริ่มการเปิดไพ่ดูดวงของชาว ราศีสิงห์กันนะครับ ก่อนจะเปิดไพ่แอดมินก็ขออวยพรสำหรับชาว ราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ขอให้ท่านจงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในชีวิต คิดอ่านทำการสิ่งใดขอให้ท่านจงสำเร็จสมดังปรารถนา ทุกๆประการนะครับ ขอให้โชคดีครับผม มาดูไพ่ใบแรกกันของชาวราศีสิงห์นะ สถานการณ์ในช่วงนี้ของท่านจะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกไพ่5ดาบ ขึ้นมา5ดาบนะครับ สถานการณ์ของชาวราศีสิงห์นะในช่วงเดือนนี้นะครับ ตัวคุณนะครับไพ่5ดาบในรูปดูจากความหมายก่อนนะ ก็เหมือนว่าจะมีปัญหานะครับ มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะ ทะเลาะเบาะแว้งตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องไม่ได้หมายความว่ามีการลงไม้ลงมืออะไรกันนะครับนะแค่ว่าทัศนคติของคุณแล้วก็กับคนรอบตัวคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่า เพื่อนคุณก็ได้นะครับเขาเรียกว่ามีปัญหากันในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีความไม่เข้าใจกันหลาย ๆ อย่างนะ จูนกันไม่ได้ คุณคิดอีกอย่าง เขาคิดไปอีกอย่างเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการพูดคุยการสื่อสารกันมีปัญหา ทำให้การทำงานเนี่ยหรืออะไรก็แล้วแต่มันก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้เรียกทัศนคติไม่ตรงกันอ่ะคุณจะทำไปอีกแบบนึงเขาจะทำไปอีกแบบนึงเรียกว่ามันจูนกันไม่ได้ต่างคนต่างเอาทิฏฐิมานะเป็นหลักนะครับ มันเลยรู้สึกว่าตอนนี้ ความสามัคคีหรือปัญหาต่างๆ มันเกิดจากคนรอบๆตัวรวมทั้งปัญหาที่เกิดจากตัวคุณด้วยส่วนหนึ่งนะตรงนี้มันมีปัญหาความขัดแย้งกันในองค์กรเนี่ยตอนนี้นะครับ มันเลยส่งผลให้การงานก็พลอยมีปัญหาไปด้วยตรงนี้นะครับนะ เรามาดู ต่อเนื่องกันเลย ใบที่2เมื่อกี้ใบแรกนะครับมันคือไพ่5ดาบ Five of Swords ใบที่2เนี่ยไพ่ดาบเหมือนกันอัศวินถือดาบ Knight of Swords เดือนนี้นะครับ ชาวราศีสิงห์ต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเนื่องจากปัญหาเนี่ยการทำงานรู้สึกว่ามันไม่ได้เกิดความสามัคคีกันแล้ว คุณคิดอีกอย่างหนึ่งบางทีเนี่ยโปรเจกต์คุณดี การเสนอนโยบายคุณดีแต่ว่าคนอื่นน่ะบางคนก็อาจจะเห็นด้วยคุณบางคนอาจจะไม่เห็นด้วยมันเกิดเป็นเสียงแตกนะครับในที่ทำงานในองค์กรของคุณนะตอนนี้ เรื่องมาตกที่ตัวคุณเองแล้วอัศวินถือดาบนะครับตอนนี้คุณเหมือนว่าเป็นอัศวินที่ต้องแบบ ฉายเดี่ยวอะโชว์ฝีมือให้เต็มที่เลยตอนนี้เพื่อที่แบบจะสามารถให้แบบ งานในองค์กรนะครับงานที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยมันสามารถเดินหน้าต่อไปได้เหนื่อยนะแอดมินค่อนข้างเห็นใจสำหรับชาวราศีในเดือนนี้ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานไอ้คนนู้นจะเอาอย่างนึงไอ้คนนี้จะเอาอย่างนึง ในเมื่อแม่งกูพึ่งใครไม่ได้กูพึ่งตัวกูเองแล้วกันมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยตอนนี้คุณต้องสู้ฟันฝ่ายตัวคุณเองเดือนนี้เป็นหลัก มันไม่ได้หมายความว่าคุณโดดเดี่ยวนะครับคุณอาจจะมี เพื่อนมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยฟังคุณอยู่แหละแต่แค่ว่ามันจะมีคนบางกลุ่มคนบางคนนั่นเองที่เขา ไม่ค่อยโอเคกับคุณแต่คุณก็ไม่ต้องสนใจอะไรถ้าคุณคิดว่าไอ้สิ่งที่คุณทำคุณรับผิดชอบไปตรงเนี้ย คุณพินิจพิจารณาด้วยเหตุและผลตัวคุณเองนะว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้วคุณก็ลุยไปเลยให้เต็มที่นะครับนะและเอาผลของงานเนี้ย ไปพิสูจน์ให้องค์กรคุณเห็นเอาผลของงานเนี่ยไปสามารถไปพิสูจน์ให้หัวหน้างานให้ CEO ให้ผู้บริหารคุณเห็นว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราเลือกที่เราทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกเว้ย พิสูจน์มันด้วยฝีไม้ลายมือของเราด้วยสติปัญญาของเราและ คุณจะประสบความสำเร็จแต่ในเดือนนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงนะครับนะของชาวราศีสิงห์ ทุกองค์กรมีปัญหาหมดนะทำงานเนี่ยความขัดแย้งความไม่ลงรอยกันความคิดต่างกันเนี่ยนะครับนะ ต้องทนนิดนึง ใบที่3 King of Wands ไพ่พระราชาถือไม้เท้า ตรงนี้ก็บ่งบอกเลยว่าก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับนะ ผลสรุปของงานที่คุณจะ ได้รับผิดที่คุณรับผิดชอบอยู่เนี่ยงานที่คุณได้รับมอบหมายมาก็ดีเนี่ย มีผู้ใหญ่นะครับนะในสายงานในองค์กรนี้เขาคอยจับตาดูคุณอยู่และเขาจะ คอยเป็นแบ็คให้คุณคอยช่วยสนับสนุนให้คุณนะครับ มีโอกาสเติบโตและงานสำเร็จไปได้นะ ถึงแม้คุณสู้ให้เต็มที่เดือนนี้เพราะว่างานนี้ถามแอดมินว่าแล้วงานมันจะสำเร็จดีไหมงานมันจะเรียบร้อยมันจะผ่านไหมแอดมินให้ 95% แล้วกันว่างานผ่าน แต่แค่ว่าในเดือนนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะครับนะแต่ถ้างานคุณผ่านไปได้นะครับนะแอดมินว่าโบนัสดีแหละผู้ใหญ่เขาจะมองคุณไว้นะอาจจะ เชียร์คุณอยู่ลึกๆนะถ้าไพ่ของ พระราชาถือไม้เท้า King of Wands ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าโอกาสเติบโตในสายงานของคุณในสายอาชีพในอาชีพที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณสามารถไปได้สุดในตรงนี้เลยแต่แค่ว่าขอให้คุณอดทนมานิดนึงแล้วก็สู้มันต่อไปใครที่เขาไม่เห็นด้วยคุณแล้วคุณพยายามแบบใช้สติปัญญาพยายามอธิบายด้วยหลักด้วยเหตุด้วยผลแล้วเขาไม่ฟังเขายังยืนตามทิฏฐิเขาอยู่คุณก็ ทำในตัวคุณเองเพียรพยายามตัวคุณเองสุดท้ายเนี่ยผู้ใหญ่เขาเห็นคุณค่าตรงนี้ของคุณเนี่ยเขาก็จะคอยสนับสนุนแล้วคอยผลักดันคุณเองไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับนะตรงนี้ Nine of Cup ไพ่9ถ้วยงานสำเร็จนะ เนี่ย9ถ้วย งานสำเร็จแต่ว่าความสำเร็จตรงนี้มันได้มาเนี่ยคุณก็ยังมีความรู้สึก ตะขิดตะขวงใจกังวลใจอยู่ยังเกิดความไม่แน่นอนว่าเราจะทำมันได้ไหมงานมันจะสำเร็จผ่านไปได้ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่าตอนนี้คุณก็เกิดความลังเลความไม่แน่ใจความกังวลใจอยู่ไม่ต้องมากังวลนะครับนะ อนาคตมันยังมาไม่ถึงคุณทำปัจจุบันให้ดีก่อนนะครับนะแต่ตรงนี้มันยืนยันแล้วว่าโอเคงานคุณสำเร็จดีนะครับแล้วก็ ค่อนข้างเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับ เบื้องบนระดับสูงไว้ด้วยนะแต่แค่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า กังวลอยู่ลึกๆในใจคิดมากนะครับเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้นคุณก็กังวลไปก่อนแล้วอย่าเพิ่งไปกังวลอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอะไรนะครับนะโฟกัสอยู่กับงานโฟกัสกับปัจจุบันก่อนแต่สุดท้ายความสำเร็จนี้คุณมาแน่นอนตรงนี้9ถ้วย Hangman เนี่ย ไพ่เนี้ยนะ The Hangman เนี่ยแอดมินตีความได้2อย่างจะว่าดีก็ได้หรือว่าเลวร้ายก็ได้แต่ตอนเนี้ยเรื่องบางเรื่องนะเขาเรียกว่าเรื่องแย่ๆเนี่ยครับแอดมินมองไว้แล้วว่า The Hangman เนี่ยเขาเรียกว่าเรื่องบางเรื่องนะมันถึงจุดอิ่มตัวแล้ว มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วเขาเรียกว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนเรียกว่าจากร้ายให้กลายเป็นดีขึ้นตรงนี้นะ ตอนนี้ ตามดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยเขาเรียกว่าตอนนี้ เจอเรื่องแย่ๆมาเยอะเรื่องที่มันบัดซบเรื่องที่มันไม่ค่อยดีกับชีวิตมาเยอะแล้วตอนนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเริ่มแบบกลับลำแล้วนะเขาเรียกว่ามันจะเริ่มเลี้ยวแล้วเลี้ยวจากสิ่งที่มันแบบคุณกำลังเจอเรื่องไม่ดีอยู่ตอนนี้มันจะปรับเปลี่ยนให้คุณเจอสถานการณ์ให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปแต่ว่า สถานการณ์ตรงนี้มันไม่ได้ว่าปุ๊บปั๊บดีเลยนะมันจะค่อยเปลี่ยนนะครับว่าช้าๆแต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้นคนรอบตัวคุณอาจจะมองคุณในมุมมองที่มันดีขึ้นก็ได้ใครที่เขามีอคติกับคุณเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนมุมมองทัศนคติของเขาใหม่นะครับนะตรงนี้ Page of Pentacles ไพ่การเงินนะมาดูเด็กถือเหรียญนิดนึงนะครับเดือนนี้ใช้จ่ายเงินก็อย่าฟุ่มเฟือยนะ อย่าซุยสุร่ายนะครับนะใช้จ่ายอะไรก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะเดือนนี้ แอดมินเข้าใจแหละนะบางทีคุณก็เหน็ดเหนื่อยจากงานและอยากจะหาอะไรกินอยากจะซื้ออะไร ให้เป็นของขวัญในตัวคุณเองนะครับแต่เดือนนี้เขาบอกว่าใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับนะอย่าใช้จ่ายจนเกินตัวเดือนนี้นะครับนะเอาให้แบบงานมันมั่นคงก่อนการเงินที่มันอยู่ตัวมันดีกว่านี้เพราะว่าแอดมินดูแล้วว่าโดยรวมเนี่ยเดือนนี้นะครับ ภาระค่าใช้จ่ายของชาวราศีสิงห์อ่ะก็ยังมีเยอะนะ ไหนจะเรื่องในครอบครัวเรื่องคนใกล้ตัวเนี่ยหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวของเรานะบางคนก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถใช่ป่ะบางคนก็ค่าการศึกษาลูกหลานตรงนี้มันจะมีนะครับยังไงก็ พยายามประหยัดประหยัดนิดนึงนะยังใช้เงินแบบตามใจมากไม่ได้นะครับเอาแค่ว่า อยากได้อะไรเนี่ยนะครับเราดูไว้ก่อนนะเดี๋ยวถ้าแบบ เงินเราพร้อมเว้ยเดี๋ยวเรา เอาเสื้อผ้าสวยๆสักชุดนึงเฮ้ย วันนี้ไปดูทองมาอยากได้แบบสักเส้นหนึ่ง5 บาทเท่าไหร่นี้บาทเท่าไหร่30,000ได้ป่ะแอดมินไม่ได้ตามเลย เดี๋ยวมีโบนัสดีจัดสร้อยคอทองคำสักเส้นหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เนี่ยนะตอนนี้คือพยายามอย่าเพิ่งใช้อะไรฟุ่มเฟือยนะครับอยากได้อะไรดูไว้ก่อนถ้าเงินเราพร้อมอะไรนะก็จัดสักอย่างหนึ่งให้เป็นของขวัญในตัวเราแต่ตอนนี้ เดือนนี้ค่าใช้จ่ายต่างๆคุณยังมีเยอะ ความรับผิดชอบไปต้อง ค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวมันยังมีมากอยู่นะครับนะตรงนี้เราก็เอาตรงนี้ไว้ก่อน save เงินตัวเองไว้ก่อน Judgment มาดูไพ่นางฟ้าเป่าแต Judgment แอดมินจะเรียกไพ่นี้ว่าไพ่ของ กฎแห่งกรรมนะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเวลาสิ่งที่คุณทำเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรู้ท่านเห็นนะครับนะว่าเจตนาคุณทำมาตรงนี้ทำมาด้วยสิ่งดีๆด้วยความตั้งใจด้วยความภาคเพียรน่ะสุดท้ายผลแห่งความสำเร็จแห่งความพยายามของคุณเนี่ยมันจะกลับคืนมาสู่ตัวคุณให้คุณได้ในสิ่งที่คุณไม่คิดว่ามันจะได้อะจริงๆนะตรงนี้ มันต้องดูด้วยว่าผลบุญที่คุณมีแต่ก่อนเนี่ยคุณมีมากแค่ไหนแต่แอดมินบอกเลยว่าผลบุญตรงเนี้ย สิ่งต่างๆมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีและสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณชาวราศี สิงห์นะครับนะ เดือนนี้มันมีแค่ปัญหาของผู้ร่วมงานนะครับอย่างเดียวการทัศนคติไม่ตรงกันนะมีปัญหาความขัดแย้งคำพูดคำจาเหมือนว่า สื่อสารกันไม่รู้เรื่องอ่ะกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนแล้วก็เพื่อนร่วมงานบางคนฉะนั้นคุณก็ใจเย็นๆอย่างเดียว สามดาบชาวราศีสิงห์นะครับเดือนนี้ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะ เพราะว่าในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมานะครับในตั้งแต่ ปีใหม่มาเนี่ยนะครับตั้งแต่มกรามาจนถึงเนี่ยเข้าเดือนพฤษภาเนี่ยคน ล้มหนอนมอนเสือคนเป็นไข้ไม่สบายเจ็บป่วยกับเรื่องเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับ heat stroke เยอะนะเห็นไหมร้อนๆอยู่นี่วูบๆกันไปก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับนะชาวราศีสิงห์ ก็หมั่นไปตรวจเช็คสุขภาพด้วยนะครับนะอย่าทำงานจนเพลิน แล้วก็พักผ่อนให้มากๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ สามดาบก็นี่เตือนเกี่ยวเรื่องของสุขภาพปัญหาสุขภาพมีอะไรก็พยายามไปตรวจเช็คดูนะอย่าปล่อยปละละเลยไม่งั้นเดี๋ยวตัวคุณจะล้มหนอนมอนเสือเจ็บไข้ไม่สบายได้นะครับนะ ฝากเอาไว้ ไฮโลแฟน ไพ่พระสังฆราชา ชาวราศีสิงห์นะครับก็หัดฝึกสตินะครับสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาให้มากๆนะครับนะ ในเดือนนี้นะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับถ้ามีปัญหา อยากให้ แอดมินไม่รู้นะว่า คนที่ฟังแอดมินอยู่เนี่ยนะครับอยากให้ไปสักการะบูชาเกี่ยวกับพวกของพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะให้ชีวิตของคุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็ ชีวิตมีแต่ความเจริญเติบโตมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น ถ้ามีเวลานะครับไปวัดไหนก็ได้นะที่เขามีเกี่ยวกับการบูชา พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับนะถ้าอย่างในกรุงเทพเนี่ยวัดที่แอดมินจะไปบ่อยๆกรุงเทพปริมณฑลใช่ป่ะถ้าอย่างปริมณฑลเนี่ยแอดมินจะไปบ่อยๆก็จะเช่นอย่างจังหวัดนนทบุรีอย่างเงี้ยอย่างวัดสังฆทานเนี่ยแอดมินก็ไปบ่อยมากนะก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุใช่ป่ะลองไปกราบสักการะไปไหว้หรือถ้าท่านที่รับชมอยู่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยลองหาวัดนะครับที่มีเกี่ยวกับการบูชาสักการะบูชาพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยนะครับลองไปกราบไหว้บูชานะตรงนี้มันจะช่วยแบบ ให้ชีวิตคุณเนี่ยมันส่งเสริมให้ตัวคุณเองมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปนะครับตรงนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พุทธานุสติและเป็นอนุสติให้กับตัวคุณเองด้วยนะลองดูนะครับตรงนี้ ไหว้พระสวดมนต์เป็นหลักก็ได้ถ้าอยู่บ้านนะครับนะพยายามสวดมนต์บางคนไม่เคยสวดก็เอาสัก10นาที20นาทีก็ได้ลองฝึกนั่งเจริญภาวนาเอาสัก5นาที10นาทีนะครับให้ใจเรามันเป็นสุขเนี่ยตรงนี้มันจะได้มีสติสติมาปัญญาเกิดตรงนี้ เราจะได้แก้ไขปัญหาต่างๆได้ เรามาดูสรุปใบสุดท้ายกัน King of Swords นะครับอันนี้ก็บทสรุปนะครับไพ่พระราชาถือดาบนะ ตัวของชาวราศีสิงห์นะครับค่อนข้างที่เป็นคนที่มีบุญมีบารมีนะถือว่าเป็นเจ้าคนนายคนได้คุณสามารถประสบความสำเร็จในสายอาชีพงานที่คุณทำสามารถขึ้นเป็นหัวหน้าคนเป็นผู้บริหารระดับสูงในภายภาคหน้าได้แต่เดือนนี้นะครับทำอะไรก็อย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดอย่าโมโหง่ายนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องราวใหญ่โตเข้ามาหาคุณได้นะครับมีอะไรให้ใจเย็นๆนะ เราพูดจาใครก็แล้วแต่มีเกิดการสื่อสารคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างสื่อสารก็ไม่เข้าใจบ้างเงี้ยก็ ขอให้คุณพุทโธเข้าไว้กำหนดจิตให้มีสมาธิให้มีสตินะครับนะอย่าไปโวยวายอย่าไปหงุดหงิดง่ายนะครับนะแอดมินมองตรงนี้แล้วต่อไปเนี่ยชีวิตคุณจะเริ่มดีขึ้นสำเร็จขึ้นจากนี้เป็นต้นไปนะแอดมินก็ฝากไว้นะครับ นี่ก็เป็นนะครับคำทำนายโดยรวมนะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ก่อนจบกันแอดมินก็ ขออวยพร ให้แก่ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวราศีสิงห์จงประสบพบเจอแต่ความสำเร็จในชีวิต คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมดังปรารถนา ทุกๆประการนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ